แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับรถถัง V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถหุ้มเกราะที่ยังคงเป็นตำนานของไทยอย่าง V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ถูกปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมรับมือกับภารกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างแข็งแกร่งและคล่องตัวกว่าเดิม V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando เป็นรถล้อยางหุ้มเกราะที่มีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกาโดยบริษัทคาดิลแลกเกตซึ่งผลิตขึ้นตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ได้รับความนิยมแพร่หลายไปยังหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่นำเข้ามาใช้งานตั้งแต่ช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ ในบทบาทของรถลาดตระเวนติดอาวุธ รถบัญชาการหรือแม้แต่รถลำเลียงพล ด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในอดีต ทำให้ V หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพไทยอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพไทยได้เปิดโครงการอัปเกรด V หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นเก่าให้กลายเป็น V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando เวอร์ชันปรับปรุงใหม่ซึ่งมีการยกระดับหลายด้านทั้งระบบป้องกันระบบขับเคลื่อนและระบบอาวุธ จุดเด่นแรกของ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการปรับปรุงเกราะให้มีความทนทานมากขึ้นโดยใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเหล็กกล้าทั่วไป ช่วยเพิ่มการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแสวงเครื่องที่พบเจอได้บ่อยในการรบแบบกองโจร นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งแผงเกราะเสริมแบบโมดูล่าซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ ในด้านระบบขับเคลื่อน V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ให้กำลังสูงกว่า สามร้อย แรงม้าทำให้สามารถวิ่งบนถนนได้เร็วถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งบนทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอิสระที่เพิ่มความคล่องตัวในสภาพภูมิประเทศหลากหลาย รวมถึงระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่นุ่มนวลและลดแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างคือห้องคนขับและห้องโดยสารด้านในที่ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมีระบบปรับอากาศกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามและหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลพร้อมระบบสื่อสารเข้ารหัสที่สามารถติดต่อกับหน่วยบัญชาการได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว อาวุธหลักของ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่น สองพันยี่สิบหก ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ใช้โดยสามารถติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบ Browning เอ็ม สอง หรือเปลี่ยนเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบ หรือ สามสิบ มิลลิเมตร ได้ตามความต้องการนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือจรวดนำวิถีต่อต้านเกราะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรบ การปรับปรุงในครั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับการอยู่รอดของพลประจำรถ โดยมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่องและห้องโดยสาร พร้อมเบาะนั่งกันแรงระเบิดและแผ่นป้องกันแรงกระแทกใต้ท้องรถ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญจากการใช้งานในพื้นที่ชายแดนและภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายในอดีต นอกจากการใช้งานในกองทัพบกแล้ว V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นใหม่ยังถูกเสนอให้กับกองกำลังรักษาความสงบ หน่วยสวาทและตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อใช้ในภารกิจควบคุมฝูงชนลาดตระเวนในเมืองหรือปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่เสี่ยง จุดที่น่าสนใจคือโครงการอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังมีการร่วมมือกับบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ เช่นบริษัท ดี ที ไอ และรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตภายในประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน หลายเสียงวิจารณ์ชื่นชมว่าการอัปเกรด V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ในปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างขององค์การบริหารทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เพราะแทนที่จะทิ้งรถเก่าที่ยังมีโครงสร้างแข็งแรง รัฐกลับเลือกที่จะปรับปรุงให้กลับมาใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมยุคใหม่ ซึ่งคุ้มค่ากว่าการจัดซื้อรถใหม่ทั้งคันในระยะยาว การทดสอบสมรรถนะในสนามฝึกของกองทัพบกแสดงให้เห็นว่า V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando สองพันยี่สิบหก สามารถวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธทำงานได้แม่นยำและสามารถส่งกำลังพลเข้าต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในภารกิจเมืองที่ต้องการความเร็วและการตอบสนองที่เฉียบคม สิ่งที่คนไทยควรภูมิใจคือความสามารถในการปรับปรุงยุทโธปกรณ์เก่าให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมมาตรฐานโลก แสดงถึงความเข้าใจเชิงลึกทางวิศวกรรม ความสามารถของช่างเทคนิคไทยและวิสัยทัศน์ของผู้นำกองทัพที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ท้ายที่สุด V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงเป็นรถหุ้มเกราะที่น่าเกรงขามในสนามรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเอง ความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์และการบริหารงบประมาณด้านความมั่นคงอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารรถถังและพาหนะยุทโธปกรณ์จากไทยและทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ